สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia ไปที่รัฐกะยากันบ้าง ล่าสุดกองกำลังกะเหรี่ยงแดงหลายกลุ่มได้ผนึกกำลังปะทะเดือดทหารอองหล่ายในเมืองดีมอโซรัฐกะยา ตั้งแต่เช้าจรดค่ำในขณะที่ทหารอองหล่ายใช้เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธและยิงปืนใหญ่ และใช้โล่มนุษย์ป้องกันการโจมตีเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2565 มีรายงานจากกองกำลังป้องกันประชาชนเมืองลอยก่อ หรือลอยก่อ PDF ในรัฐกะยาว่า เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2565 รอบหมู่บ้านโฮเปะในเมืองดีมอโซซึ่งอยู่ห่างจากเมืองลอยก่อประมาณ 9 กิโลเมตร เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดกินเวลาตั้งแต่เช้าจรดค่ำระหว่างกองกำลังชาวกะเหรี่ยงแดงหลายกลุ่มกับทหารอองหล่าย การปะทะเกิดขึ้นโดยกองกำลังพันธมิตรเช่นกองกำลังคาเรนนีหรือ KA กองกำลังป้องกันประชาชนลอยก่อหรือลอยก่อ PDF กองกำลังป้องกันประชาชนดีมอโซหรือดีมอโซ PDF กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเรนนีหรือ KNDF กองกำลังกะเรนนีเชนแซหรือ KGZ และกลุ่มปฏิบัติการพิเศษส่วนกลาง โดยทหารออนไลน์ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่สามารถยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิตที่แน่นอนได้ ส่วนฝ่ายกะเหรี่ยงแดงมีบางคนได้รับบาดเจ็บโดยตามรายงานของกองกำลังป้องกันประชาชนเมืองลอยก่อหรือลอยก่อ PDF ฝ่ายกะเหรี่ยงแดงได้รับบาดเจ็บ 5 ราย และผู้บาดเจ็บทั้งหมดได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสม รายงานข่าวบอกด้วยว่าทหารออนไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธและยิงปืนใหญ่ในตอนเย็น แต่หน่วยทหารราบติดอาวุธไม่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะปฏิบัติการ เนื่องจากการโจมตีของกองกำลังประชาชนและต้องพึ่งพาการสนับสนุนทางอากาศ นอกจากนี้ทหารออนไลน์ได้ใช้โล่มนุษย์การเผาบ้านเรือนของผู้บริสุทธิ์ การโจรกรรมและการปล้นสะดมยังคงดำเนินต่อไปทุกวัน โดยก่อนหน้านี้สำนักข่าวชายขอบ ได้สัมภาษณ์นายพลบีทูผู้บัญชาการกองกำลังคาเรนนีหรือ KA ปีกทหารของพรรคก้าวหน้าแห่งชาติคาเรนนี หรือ KNPP โดยบางช่วงบางตอนระบุว่า ดูสภาพอาการทหารพม่าน่าจะหมดแรงแล้วถ้ากำลังพลหมดก็หมดเลยตอนนี้ทหารหนีทัพบาดเจ็บและตายจำนวนมาก เขาไม่รู้จะเอาใครไปเป็นทหารแล้วเพราะประชาชนพม่าไม่ให้การสนับสนุน และว่าแม้กองกำลัง KNPP ไม่โด่งดัง และใหญ่เท่า KNU หรือกองกำลังไทยใหญ่ SSA แต่ความมุ่งมั่นในการทวงคืนอิสรภาพมีไม่น้อยกว่ากันเลย พร้อมระบุว่าเป้าหมายของเราคือการปกครองตนเองปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ครับรัฐกะยาเป็นรัฐเล็กสุดในเมียนมาแต่หากวัดกันที่หัวใจ กลับเป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในเมียนมาครับ